ว้าว เสร็จเรียบร้อยแล้วครับช่าง
ครับผม
โอ้ นี่ โอ้ ถ้าแบบนี้ไม่กล้าวิ่งดินเลย <laughs>
เอาต่อไว้จัดงาน meeting อย่างเดียว
จอดไว้บ้าน
เออ
ซื้อคันขี้เหร่ขี้เหร่มาวิ่งดีกว่า <laughs> ดูครับ ว้าว ตามีสีเขียวด้วยโอ้โห นี่ก็มีคลื่นน้ำทะเลด้วยครับ มียันข้างล่าง
ยังไม่จบ
เส้นทัดไม่เซ็นไหมบ่
ได้ไหม
เซ็นก็ได้ครับ
ได้ครับ
นี่ก็ชื่ออูครับ อีสานใต้ดำแต่ง เดี๋ยวให้ช่างทัดเซ็นชื่อเอาไว้ครับ
มุมนู้นก็ได้นะ
มุมนี้ครับ พอดีแล้ว
โอเค
เหมือนมันขาดอะไรนะครับวันนี้ ถ้าใส่ลายเซ็นไปก็เต็มเลย
ได้
<laughs> ดูลายเซ็นครับ
ขาย
โอ้โห
ใช้สีเหลืองดีกว่ามั้ง
ลายเซ็นครับ
ไม่ได้ใช้สีน้ำตาลหรอก ไม่ใช่
สวยงามตามท้องเรื่อง
โอเคเนาะ
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อถังน้ำมันกับฝาเครื่อง
ฝาเครื่องกับฝาน้ำมันก่อนครับใช่ไหมครับ
ได้
เอาฝาเครื่องก่อนก็ได้นะครับ
อ่า
ว้า สวยงามเลยครับ ช่างครับผมว่าจะบอกช่างว่าผมอยากเลี้ยงปลาคาร์ฟในฝาเครื่องอะ
เอาจัดไปครับ
แบบ เป็นบ่อให้มันมีดอกบัว <laughs> เป็นบ่อปลาคาร์ฟอะได้ไหมครับ
ได้
ถังน้ำมันมายัง
จัดไปฮะ
ถังน้ำมันนะ
เดี๋ยวไปเอามาให้ก็ได้ครับน่าจะอยู่นู่นนะครับเดี๋ยว
อยู่ไหนไม่รู้ อยู่บ้านนู้นใช่ไหม
ครับ
เออถังน้ำมันมาเลยก็ได้ เดี๋ยวได้ทำพร้อมป่าเลย
ครับ
น้ำเปียกก็ได้เปียกเข้าให้โดแบบให้
นี่ครับ คาบุกิ เดี๋ยวเราจะเลี้ยงปลาคาร์ฟใน ฝาในห้องเครื่อง
จัดไป
ขอเก็บภาพก่อนนะครับ ชอบตามันมากเลย มันแบบ เหมือนแบบโกรธแค้นอะไรมา <laughs> หรือว่าตามันโกรธแค้นอะไรมาไม่รู้นะครับตามันนี่ น่าจะยังไม่ได้พ่นแลกเกอร์นะครับ ช่างทัดบ้านโป่งเพ้น พี่ดูครับไอ้แป้วถังน้ำมันให้หน่อยครับ ไม่รู้พี่อัน
เป็นปลาคาร์ฟ เป็นบอก
โอ้ ช่างรัฐก็มาครับ สวยไหมครับช่างรัฐ
สวยสวยสุดยอด
แจ่มเลยอ่ะ อลังการงานสร้าง
พอได้พอได้
สุดยอดสุดยอด น้ำประกายแสงอีกต่างหาก เขามีใบกัญชาด้วย
แมน
เมากัน
ไม่เอาช่อเลยอ่ะ
ฮะ
ช่อด้วย
เอาใบก็พอ
<laughs> ใบพอแล้ว
ใส่ต้มไก่
ต้มไก่ เวลาต้มไก่ก็มาหยิบเอา
มึงอย่าไปเคลือบไปเคลือบสวยเลยเนาะ
ทำไมอะครับ
มึงอย่าไปเคลือบถ้าเคลือบไปสวยเลยเหรอ
อ๋อ เคลือบนี่เลี่ยมเลยอะ
นี่ก็ตัดเอาเหรอ
โอ้ นู ช่างเลิศครับป๋ามาแล้ว จ่ายตังค์นะครับเพ้นเสร็จแล้ว มาจ่ายตังค์เลย
จัดไป หลายชิ้นด้วย หน้าแก๊ปหลังแก๊ปฝาท้าย
<laughs> ฝาเครื่องถังน้ำมัน
ฝาเครื่องน้ำมันอีก ฮะเป็นกระสีเหรอ
เดี๋ยวคันต่อไปผมจะเพ้นทั้งคันเลย
เป็นกระสีด้วย
<laughs> คันต่อไปเพ้นทั้งคันเลย
ได้เลย
ถ้ามีคันต่อไปจัดเลยครับ
ถูกใจ
ไม่ต้องละใส่ลงใส่เลด เด้ยอะเด้ยดูอะ ยังสวยอะ โอ้ สวยไหม แจ่มเลย จมูกปากตา อ๋อเดี๋ยวครับ
หายหน้าหายตา
อะ มาแล้วครับคนจ่ายตังค์
เจ้านี่ตามมาแน่เลย
ครับผมสวัสดีครับหายหน้าหายตาไปไหนตอนปีใหม่อ่ะอยู่ใช่ไหม
ต่อไปน่าจะเพ้นฝาเครื่องครับ ให้ดูรายละเอียดครับชมประมาณนี้นะเสร็จแล้วอันนี้พ่นแลกเกอร์ก็หล่อสุดจัดประหลัดโบกเลย ลายนี้แหละ ลายแรก ไม่มีใครทำเลยครับลายนี้ลายแรกเลย ลายนี้ราคาก็อยู่ประมาณหมื่นนะครับ
สีแห้ง
แห้งแล้ว เสร็จแล้ว
อันนี้เรียกอะไรคาโนกิบอก
โดมิเนเตอร์เอ้ยไม่ใช่อะไรนะไอ้คาบุกิ
คาบุกิบอกไม่ใช่คาโนกิหรอ
คา ไม่คาบุกิอะไรนะ สมุนไพร
บอก อันนี้ใครเป็นคนคิดนี่
ช่างทัด
เท่จังวะ
เท่
ของไหนเครื่องอ่ะ ร้านใช้ช่องหนึ่งนะ
ลายแรก ยังไม่มีใครเคยทำลายนี้เลย นี่ครับ สวยสุดแล้วผมว่า เด็ดดี โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็บายครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ
นี่ไงมาแล้วสวัสดีครับผม